สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันที่ 16 นะครับซึ่งเป็นวันพุธนะฮะ บางคนก็วัน 16หวยออกอะไรประมาณนะครับเข้าใจกลางเดือนแล้วก็ต้นเดือนนะครับมีความหวังเป็นวันที่มีความหวังนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอช่วงเย็นแล้วจะมารู้ว่าความหวังนั้นมันสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับก็ขอให้สำเร็จทุกๆท่านนะฮะโอเคแล้วก็วันนี้เรื่องของเรื่องงามยามดีนะครับวันนี้ไม่มีนะครับฉะนั้นทำอะไรก็ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษนิดนึงนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับมันในเมื่อเราเข้าสู่ช่วงกลางเดือนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราดูว่าครึ่งเดือนหลังนะครับมันจะมีอยู่3ราศีนะครับที่กำลังจะฟื้นนะครับแล้วอีก3ราศีที่กำลังจะฟุบนะครับมันก็ต้องดูกันว่ามี3ราศีไหนบ้างที่ฟื้นก็แปลว่าเราก็จะลุยทำในสิ่งที่เราต้องการได้หรือว่าอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือว่ามีโชคลาภหรือว่ามีอะไรที่มันเป็นความสำเร็จนะครับแล้วก็3ราศีที่ฟุบนี่ไม่ใช่ว่ามันจะต้องฟุบตลอดกาลนะผมบอกว่านี่แค่ดวงครึ่งเดือนหลังนะครับฉะนั้นอีก3ราศีนะครับที่อยู่ในคลิปนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อยจะคิดจะอาจจะทำการใดๆก็ต้องเรียกว่าต้องรัดกุมนะครับเราจะได้รู้ว่าอ๋อเราอยู่ในโซนฟื้นเราก็จะได้คุยเต็มที่เราอยู่ในโซนฟุบเราก็จะได้ต้องระมัดระวังนะครับไม่ได้ว่าต้องแย่ไปทุกอย่างนะครับมันก็แค่ครึ่งเดือนนะครับนี่คือลองเข้าไปดูนะฮะ3ราศีฟื้น3ราศีฟุบนะครับในเดือนครึ่งเดือนหลังของมีนาเข้าไปดูคลิปนี้ได้นะครับแล้วก็ ต่อมานะครับเรื่องของ จะบอกเลยนะ ดวงครึ่งเดือนหลังน่าจะลงแล้วนะครับดวงครึ่งเดือนหลังเพราะฉะนั้นก็ลองเข้าไปดูได้นะครับแต่ราศีก็จะมีบอกด้วยนะครับว่าอันเนี้ยแต่ราศีมันขยายความนะว่าในช่วงนี้มีเรื่องอะไรบ้างนะครับเพราะว่าในสัปดาห์นี้เราไม่ได้มีไกด์ดวงชะตานะฮะทำไม่ทันนะฮะฉะนั้นก็เรียกว่าเราดูดวงครึ่งเดือนไปเลยแล้วกันนะก็แต่ละราศีนะครับก็ลองเข้าไปดูได้นะครับของครึ่งเดือนหลังจะได้เตรียมการได้ถูกครับเลขมงคลครับในช่วงวันนี้นะครับมีดังนี้ครับมีนะฮะเลข1นะครับที่ใช้ได้นะฮะต่อมาครับเลข5นะครับเลข7นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับคือเลข9นะครับ1579 9517อะไรก็ว่ากันไปเนาะแล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะครับที่ไม่ค่อยใช้กันนะครับคือเลข3นะครับ แล้วก็แต่ต้องบอกก่อนนะฮะว่ามันเป็นเลขที่ใช้โดยทั่วไปนะครับเป็นมงคลของวันนี้นะครับไม่ใช่เลขลอตเตอรี่หรือไม่ใช่เลขหวยนะต้องบอกก่อนนะครับแต่ถ้าใครที่แบบถูกก็คือมีดวงเฉพาะของตัวเองหรือว่าโชคดีของส่วนของตัวเองนะครับแต่ว่าถ้าใครที่จะใช้โดยรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจการการงานหรือว่าใช้ตัวเลขในการตั้งราคาสินค้าใช้ตัวเลขในการเทรดนะครับเรื่องของหุ้นส่วนหรือว่าหุ้นนะฮะหรือว่าใครทำอะไรก็ตามก็ใช้เลขรวมแบบนี้ได้นะครับหรือบางคนอยากจะเอาไปใช้ในเรื่องของลอตโต้ก็ตามสะดวกนะครับประมาณนี้แหละแต่ว่าไม่ได้บอกว่าเป็นลอตเตอรี่อย่างเดียวเนาะโอเคนะฮะเรื่องของสีที่ถูกโฉลกบ้างครับในช่วงวันนี้มีสีดังนี้ครับสีแรกนะครับคือสี ฟ้านะครับสีที่2คือสีแดงครับสีที่3นะครับคือสีดำครับแล้วก็สีสุดท้ายครับคือสีเขียวนะฮะส่วนสีที่ไม่ถูกโฉลกคือสีชมพูนั่นเองนะครับประมาณนี้แหละนะไม่รู้เพื่อนๆนะฮะดูพวกละครกันหรือเปล่านะละครไทยนะครับเอาจริงผมไม่ได้ดู มานานแล้วเหมือนกันนะฮะเผอิญไปอ่านกระทู้ว่าทำไมช่วงนี้คนไม่ได้ดูหนังไทยหรือละครไทยนะครับแต่ก็ไม่ได้อ่านว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับแต่ห้องอ่านหัวข้อเฉยๆแล้วก็มานึกนะแต่ถ้าส่วนตัวผมนะฮะคือไม่มีเวลานะฮะแต่ถ้าลงไปดูก็ผมก็ไม่ค่อยคิดอะไรเวลาดูหนังดูละครผมว่ามันสอนอะไรบางอย่างเราได้เสมอนะฮะมันอาจจะหนังดูเฮฮาอะไรทั่วไปผมว่ามันก็มีอะไรมุมอาจจะบันเทิงหรือว่าบางทีมันมีอะไรแฝงนะครับผมว่ามันเป็นสไตล์และเสน่ห์ของแต่ละประเทศมากกว่านะจะบอกว่าเกาหลีดีกว่าเพราะว่าเนื้อเรื่องหรือว่าบทเลยก็ตามโอเคมันก็ถูกต้องส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าผมว่าแต่ละชาติมีเสน่ห์นะฮะของการทำหนังทำละครมากกว่าเนาะผมจำได้ว่าเรื่องที่ชอบไม่รู้แต่ทุกคนชอบเรื่องอะไรกันบ้างนะฮะแต่ผมชอบแบบประทับใจแต่นานแล้วนะน่าจะปี 2530 กว่านะฮะชอบเรื่องลอดลายมังกรนะไม่รู้ใครทันรุ่นนั้นหรือเปล่านะฮะชอบมากเลยมี อาเหลียงคืออาตู่นพพลนะครับแล้วก็อาจัวเนี่ยคือเล่นเป็นชื่อนี้นะฮะคือคุณปัญญานิรันดร์กุลนะจำได้เลยสองคนนี้นะฮะและในเรื่องน่าจะมีคุณแดงธัญญาแล้วก็มีคุณ ปิยนุชด้วยนี่นะจำได้ในเรื่องนี้นะครับโอ้โหดาราเยอะมาก นั่นแหละผมว่าเป็นละครสอนอะไรได้เยอะมากเลยนะครับบางคนก็บอกว่าเนื้อเรื่องนี้มาจากชีวิตจริงนะครับของเจ้าสัวบางคนอะไรประมาณนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้นะว่ายังมีรีรันหรือเปล่านะผมว่า ใน ภาคนั้นนะฮะผมว่าสนุกนะสนุกมากเลยแต่ละคน แล้วมันให้แง่คิดอะไรเยอะนะฮะ แล้วก็ที่ชอบอีกนะสมัยก่อนก็มีไม่รู้โบราณเลยนะเรื่องฟ้าใหม่ไม่รู้ชอบนะฮะเรื่องฟ้าใหม่แล้วก็รัตนโกสินทร์นะจำได้แล้วมันจะเรียงกันเลยนะฮะแล้วก็สายโลหิตประมาณนี้นะหนังแบบย้อนยุคนิดนึงนะครับเพื่อนๆชอบเรื่องอะไรบ้างเขียนมาคุยกันบ้างนะชอบละครจะเอาตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยนะฮะจะเล่นคู่กรรมของพี่เบิร์ดอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่นะแต่ผมชอบอย่างที่บอกนะครับ 2-3 เรื่องนะครับที่แบบดูแล้วชอบประทับใจเนาะโอเคเขียนมาบอกกันบ้างนะครับชอบเรื่องอะไรกันบ้างนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูดวง12ราศีกันครับ ชาวราศีตุลพิจิกธนูครับวันนี้เริ่มที่ตุลนะครับในวันนี้หน้าที่การงานครับดาวการงานคือดาวพระจันทร์โคจรอยู่ในภพลาภะนะครับบางคนบอกว่าให้โชคให้ลาภบางคนบอกว่ามีความสำเร็จนะครับแต่ผมมองว่างานเยอะขึ้นนะครับหรือว่ามีภารกิจเพิ่มเติมเข้ามาเป็นระยะมากกว่านะแล้วก็ในช่วงนี้มันเป็นงานแก้ปัญหานะครับกระจุกกระจิกช่วงนี้ก็เรียกว่ากิจกรรมหน้าที่การงานค่อนข้างเครียดนะครับหรือว่าวิตกกังวลหรือไม่ก็มีอะไรที่แบบ คิดหลากหลายอย่างนะครับในเวลาเดียวกันเยอะฉะนั้นพยายามมีสมาธินะครับในการทำงานดีๆแล้วก็ช่วงนี้ถ้าเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครอาจจะยังไม่ค่อยพร้อมนะครับในระยะนี้รวมไปถึง มันมีดาวนะครับที่มีคนขัดลาภด้วยนะฮะดาวภพลาภะคือดาวอาทิตย์ตอนนี้โคจรอยู่ในภพอริช่วงนี้สมมติตั้งใจจะได้อะไรแบบฟุกๆมันยากนะครับหรือว่าใครจะให้ใครช่วยเหลือบางทีมันก็ยากช่วงนี้เราต้องทำอะไรด้วยตัวเองมากกว่านะครับฉะนั้นวันนี้ให้รู้ว่าทำอะไรด้วยตัวเอง ใช้ใครยากแล้วก็หวังพึ่งใครก็ยิ่งยากใหญ่นะครับโอเคนะแล้วก็ประการต่อมาครับในเรื่องของ ระวังวันนี้ขี้หลงขี้ลืมเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับแล้วก็มีคนอาจจะผิดวาจานะครับเขาตกลงอะไรแล้วก็พูดไม่เป็นคำพูดนะครับวันนี้จะเบื่อเรื่องของคนมากเลยอะ แล้วก็ต่อมาเรื่องของ การเงินนะครับค่าใช้จ่ายมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวพันกับเรื่องของครอบครัวนะครับซื้อนู่นซื้อนี่ต่างๆนานาไอ้หนึ่งก็หมดไอ้นี่ก็ขาดหายอะไรก็ไม่รู้นะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนแล้วก็เรื่องของบ้านก็ค่อนข้างเยอะนะครับหรือข้าวของเครื่องใช้บางอย่างมันเสียมันพังต้องซ่อมต้องซื้อใหม่เนี่ยมันเป็นแบบนี้เลยช่วงนี้เงินหมุนแบบติ้วๆเลยแหละนะแล้วก็เรื่องการ จะบอกว่าใครที่ตั้งใจนะครับจะเดินทางไปไหนมาไหนครับก็เรียกว่าต้องเผื่อเวลาเพราะว่าวันนี้เรื่องของคนนะครับทำให้งานแล้วก็การเดินทางมันล่าช้าแล้วก็ทำให้แบบไปถึงแล้วก็หงุดหงิดอารมณ์บ้างนะแล้วก็เรื่องของ ความรักบ้างนะครับในช่วงนี้มุมดาวคนที่โสดเนี่ยวันนี้เด่นในเรื่องการพูดคุยในการใกล้ชิดในการที่จะมีปฏิสัมพันธ์อะไรต่างๆนานาด้วยกันนะครับก็โอเคนะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะครับในระยะนี้ช่วงนี้แบบ ไม่รู้เบื่อเซ็งหรือเปล่านะฮะมันก็เลยรู้สึกแบบจืดๆนะรู้สึกว่าโอ้มันไม่ค่อยอยากทะเลาะนะครับจริงๆคนราศีตุลเบื่อการทะเลาะที่สุดแล้วนะครับแต่ว่ามักมีเหตุอะไรก็ต่างๆนานาให้แบบทะเลาะกันด้วยนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการพูดคุยไม่ค่อยเข้าใจกันนะฮะแล้วก็พยายามอย่าคุยเรื่องหนักๆคุยเรื่องสบายๆแล้วกันเนาะมันก็จะช่วยให้บรรยากาศมันดีขึ้นได้นะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายครับที่ต้องดูแลพิเศษระวังเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆรวมไปถึงเรื่องของไอนะครับเดี๋ยวก็มีเรื่องการเจ็บคอแล้วมีเสมหะต้องระมัดระวังนะอาการแปลกๆนะพวกเจ็บคอเป็นไข้อะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ประการต่อมานะครับเรื่องของท่านที่อยู่ในวัยสวครับสิ่งต้องระวังคือผมภูมิแพ้นะครับกับเรื่องของอาการปวดเข่านะครับปวดเข่าปวดขาประมาณนี้นะครับโอเคนะต่อมาฮะชาวราศีพิจิกนะครับกิจกรรมหน้าที่การงานของชาวราศีพิจิกครับมันมีดวงนะครับที่เกี่ยวข้องกับคนมาขอความช่วยเหลือนะครับระยะนี้ทำอะไรก็ต้องเรียกว่ารัดกุมนิดนึงนะครับมันมีคนขอความช่วยเหลือมันมีคนจะให้เราไปช่วยทำอะไรก็สักอย่างนะครับแล้วก็มี กิจกรรมถ้าใครที่แบบตั้งใจทำอะไรหรือว่ารอผลอะไรก็ตามจะมีข่าวดีนะฮะแล้วก็มีคนช่วยเหลือแล้วก็มีคนที่เข้ามา เรียกว่าไม่ใช่แค่ช่วยธรรมดานะบางทีช่วยแบบทางตรงทางอ้อมได้ด้วยเช่นเดียวกันครับช่วงนี้มีเสน่ห์ในการพูดคุยกับใครสามารถโน้มน้าวใจคนได้เช่นเดียวกันนะครับในช่วงวันนี้ครับดาวเจ้าเรือนภพสุภะนะฮะโคจรนะครับมาอยู่ในภพกัมมะนะครับหนึ่งนะครับมันมีภารกิจใดๆก็ตามที่ทำแนวโน้มจะสำเร็จมีหรือมีคนเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็มีทางแก้ทางออกของปัญหานะครับแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้ครับดาวประจำตัวของตัวเองคือดาวอังคารนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ดาวอังคารโคจรไปอยู่ในบ้านของดาวเสาร์มีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวไม่ค่อยสบายกายใจแล้วก็ ข้าวของบางอย่างเสียหายสูญหาย หรือซื้อข้าวของอะไรในช่วงนี้อาจจะมีคนแบบได้ของที่มีตำหนินะครับฉะนั้นก็ต้อง safe ระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างครับในระยะนี้มันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของข้าวของมันพังด้วยนะครับอย่างที่บอกครับแล้วก็มีดวงเกี่ยวกับอุบัติภัยต้องระมัดระวังด้วยนะครับวันนี้ร่างกายช่วงนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวจริงๆมันอยู่ถึงสิ้นเดือนแล้วนะครับฉะนั้นก็ต้องเตือนไว้เป็นระยะนั่นเองนะครับหรืออย่างน้อยเขาเรียกว่าฟาดเคราะห์คือข้าวของบางอย่างมันพังนะฮะหรือว่ามันเสียช่วงนี้รายจ่ายรู้กระจุกกระจิกเต็มหมดเนาะ แล้วก็ต่อมานะครับเรื่องของการเงินบ้างนะครับในช่วงวันนี้ค่าใช้จ่ายก็อย่างที่บอกครับมันเสียด้วยทุกเรื่องและเป็นปัญหาหมดแล้วก็ทุกเรื่องต้องใช้เงินหมดนะฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าค่อนข้างเครียดนะครับฉะนั้นอะไรที่ยังไม่จำเป็นก็เบรกไว้ก่อนก็เบรกนะครับจะผัดผ่อนผ่อนผันอะไรได้ ก็เรียกว่าต้องเก็บเงินสดหรือว่ามีทรัพย์สินนะครับติดตัวไว้บ้างนะครับก็จะดีนะแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของความรักนะครับคนที่โสดนะระยะนี้เป็นช่วงนี้เนื้อหอมมากเลยคุยกับใครเขาจะชอบเราเฉยเลยนะฮะแล้วก็ในระยะนี้ครับเรียกว่าดาวพระศุกร์โคจรเป็น3กรกฎาคมได้ปทุมเกณฑ์นะครับเป็นเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับคนชอบพอหรือว่าโน้มน้าวใจคนพอได้อยู่นะครับแล้วก็ประการต่อมาก็มีเรื่องของความรักนะฮะ ถ้าว่าไปนะคนที่โสดนะครับระยะนี้คุยกับใครก็โอเคนะฮะก็มีคนคุยด้วยแล้วก็สานความสัมพันธ์ที่ดีส่วนคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะครับในระยะนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันอาจจะมีแบบเรื่องขุ่นเคืองใช้ตั้งหลายที่แล้วก็ไม่ทำตามสักทีคือมันเป็นเรื่องขุ่นเคืองใจนะครับระหว่างเรากับ คนที่เรารักได้นะครับในระยะนี้แล้วก็ประการต่อมาเนาะท่านที่ตั้งใจนะครับจะทำอะไรสำคัญสำคัญเกี่ยวเรื่องของเงินทองหรือผลประโยชน์นะครับทำได้คุณลุยไปเลยนะโอเคเนาะแล้วก็ แต่ต้องบอกครับคนที่มีคู่มีแฟนครับในช่วงวันนี้ระวังแฟนงอนด้วยนะฮะหรือว่าแฟนเขาอาจจะมีภารกิจนะครับยุ่งๆเลยกลายเป็นไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวให้กับเรานั่นเองนะฮะนี่แหละอย่าเครียดมากแล้วก็เรื่องของ สุขภาพร่างกายครับวันนี้คือเรื่องของอาการปวดหัวนะครับแล้วก็ปวดหลังปวดก้นกบนะครับช่วงนี้คนหรือว่า ล้มก้นจ้ำเบ้ากันนะฮะช่วงนี้แปลกคนอุบัติภัยเยอะนะแล้วก็อีกอย่างครับเรื่องช่วงนี้นะครับคือเรื่องของการภูมิแพ้ด้วยนะครับส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับในช่วงนี้คือเรื่องของร้อนในแล้วก็เรื่องของกรดไหลย้อนนะครับประมาณนี้แหละโอเคต่อมาครับชาวราศีธนูครับกิจกรรมหน้าที่การงานใดๆก็ตามครับวันนี้ก็มีความคืบหน้าไหมครับในทางที่ดีขึ้นมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะหรือว่ามีข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของงานที่เราพึงพอใจนะครับดาวเจ้าเรือนภพมรณะโคจรมาอยู่ในภพสุภะนะครับแสดงว่ามันจะมีข่าวที่มันเซอร์ไพรส์เข้ามานะฮะหรือว่าอีกอย่างนึงครับใครที่ทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับก็มีแนวโน้มที่จะสำเร็จนะครับใครที่ทำงานด้านบริการวันนี้ก็จะมีข่าวดีๆส่วนใครที่ทำงานประจำนะครับหรือว่าทำงานราชการโดยทั่วไปครับวันนี้ต้องระวังผู้ใหญ่หรือหัวหน้าจะทำให้เราแบบเครียดวิตกกังวลนะครับหรือมีอะไรที่ทำให้เราแบบไม่ค่อยสบายกายใจแหละนะครับฉะนั้นก็ต้องรัดกุมเรื่องของงานแล้วก็อย่าเพิ่งซีเรียสเครียดมากเกินถ้าอะไรเข้ามาเดี๋ยวแก้ได้นะครับไม่ต้องกลัวคนราศีธนูแก้ปัญหาอะไรที่หนักกว่านี้มาเยอะแล้วฉะนั้นเรื่องแค่นี้ชิวๆนะครับเดี๋ยวก็แก้ได้นะครับอย่ากลัวปัญหาแล้วกันเนาะแล้วก็ประการต่อมาครับท่านที่ เรื่องความรักนะฮะคนที่ออกแต่ก่อนอื่นเอาเรื่องของการเงินก่อนนะครับระยะนี้นะครับใครที่แบบ หมุนเงินนะครับมันจะมีเขาเรียกว่ารายจ่ายเยอะเป็นพิเศษนะ เข้าปุ๊บออกปั๊บเข้าปุ๊บออกปั๊บแบบไปอย่างนี้เลยนะฮะหนักหน่วงด้วยบางทีอาจจะต้องแบบกู้ยืมหรือไม่ก็ผัดผ่อนผ่อนผันอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับฉะนั้นช่วงนี้เงินอย่าประมาทนะครับมันมีเหตุปัจจัยให้มีปัญหาเรื่องของการเงินนะครับหรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆเรื่องการเงินค่อนข้างสูงเป็นพิเศษนะครับระยะนี้ครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ท่านที่เรียกว่าคนใกล้ตัวนะครับหรือคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายฉันต้องดูแลคนในใกล้ชิดคนในบ้านด้วยนะครับป่วยไข้ไม่สบายด้วยเนาะ แล้วก็ต่อมาครับเรื่องของความรักนะครับคนที่โสดช่วงนี้มีเสน่ห์นะครับในการพูดคุยหรือว่ามีคนชอบเราเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นระยะนี้การพูดคุยกับใครต้องระมัดระวังนะเดี๋ยว กลายเป็นว่าจากเพื่อนเลื่อนเป็นผูกพันหรือว่าคนใกล้ชิดอยู่ดีก็มาชอบเราเฉยเลยประมาณนี้ครับฉะนั้นช่วงนี้ safe safe นะครับเสน่ห์นิดนึงแล้วกันเนาะแล้วก็ประการต่อมานะเรื่องของ ท่านที่มีคู่มีแฟนใหญ่นะครับระยะนี้แฟนของเรานะครับช่วงนี้จะเรียกว่าระวังเขาป่วยไข้ไม่สบายครับหรือว่ามีปัญหาเรื่องส่วนตัวของเขานะครับเพราะฉะนั้นดูแลเขาหรือเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็เรียกว่าแสดงความเป็นห่วงนะครับมากๆออกมาทางวาจาหรือว่าการกระทำด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายอย่างแรกครับคือเรื่องของ อาการบาดเจ็บตามเนื้อตัวนะครับหรือว่ามีการอักเสบต่างๆตามจุดต่างๆของร่างกายอย่างแรกครับอย่างที่2ครับระวังเรื่องของกรดไหลย้อนอย่างที่3ช่วงนี้ท้องผูกท้องเสียนะครับส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวครับเรื่องแรกต้องระมัดระวังคือดวงตาสายตาจะมีปัญหาให้เรื่องที่2ครับมีดวงบาดเจ็บเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆเรื่องที่3ช่วงนี้นะครับมันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของโรคประจำตัวเก่าๆนะครับหรือว่าเคยเป็นอะไรมาช่วงนี้มันจะประทุกลับคืนมาได้นะครับส่วนเรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงถ้าใครที่ป่วยไข้ไม่สบายอยู่จะเริ่มฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นช่วงนี้นะครับเรียกว่าเป็นช่วงที่จะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับบางทีเราคุยหรือว่าเราหวังให้เขาทำอะไรให้โอเคเขาก็ทำหรือว่าเขาโดดเด่นในเรื่องของการเรียนการงานหรือว่าเรื่องสุขภาพร่างกายของเขาครับในช่วงนี้เรียกว่าพอคาดหวังได้แหละนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับในช่วงนี้คือหมุนเงินนะครับผมห่วงเรื่องการหมุนเงินจริงๆนะอะไรที่ยังไม่จำเป็นหรือว่าเตรียมแผนสำรองเรื่องของเงินทองเอาไว้ด้วยนะครับอะไรที่ยังไม่จำเป็นเบรกไว้ก่อนเบรกได้บางทีอาจจะเจอของเซลล์ของราคาถูกช่างมันไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมัน เอาให้มันพ้นวิกฤตก่อนนะครับเดี๋ยวเดือนหน้ามันก็มีเซลล์ไอ้สิ่งที่เราเห็นว่ามันถูกเดี๋ยวมันก็มีถูกนะครับไม่แพ้กันในเวลาต่อมาครับแต่ตอนนี้เอาตัวให้รอดก่อนนะครับแล้วก็ประการต่อมานะเรื่องของ จะบอกว่า บทสรุปนะครับเรื่องของคนราศีตุลนะครับวันนี้กิจกรรมหน้าที่การงานนะครับมันมีแนวโน้มนะครับที่จะมีข่าวดีๆนะในสิ่งที่เราตั้งใจและเราคอยงานเข้ามาค่อนข้างเยอะขึ้นแล้วก็มีบทสรุปในเรื่องของการงานได้ดีขึ้นแต่ว่าช่วงนี้ยังเครียดกับกิจกรรมกับคนรอบข้างกับเพื่อนร่วมงานกับผู้ใหญ่หัวหน้าครับมันมีความเครียดหรือว่ามีความกังวลหรือว่าต้องแบกรับภาระที่ถูกกดดันนะครับบางอย่างแบบโอ้โหกดดันเราตลอดเวลาทำให้เราเครียดนะครับกดหัวเรานะครับหรือว่า คาดหวังอะไรกับเราค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นช่วงนี้พยายามระวังจะแบกความกดดันจนเครียดเกินนะครับโอเคนะแล้วก็ต่อมาเรื่องของเสน่ห์คนราศี ตุลนะครับอยู่ที่เสื้อผ้านะครับวันนี้เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆเข้าไว้นะครับหรือสีอะไรก็ได้ให้ขอเข้มๆเข้าไว้แล้วก็ใช้สีมงคลได้ยิ่งดีครับแล้วก็โหงวเฮ้งเด่นบนใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่รอยยิ้มแล้วก็ปากนั่นเองนะครับทำไงก็ได้ช่วงนี้ให้ปากเราโดดเด่นนะครับหรือทาลิปสติกให้เด่นๆก็ได้นะครับเอาไงได้ให้ปากมันเด่นๆเข้าไว้นะครับหรือว่าใช้หน้ากากให้เด่นๆนั่นเองนะครับโอเคต่อมาครับชาวราศีพิจิกครับวันนี้นะครับเสน่ห์นะครับคนราศีพิจิกเสื้อผ้านะครับวันนี้สีสันสดใสเข้าไว้เลยนะใช้สีสว่างสดใสเข้าไว้เป็นหลักเลยแล้วก็สีมงคลได้ยิ่งดีนะครับแล้วก็โหงวเฮ้งเด่นนะครับบนใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตาแล้วก็ทรงผมนะครับวันนี้ทรงผมให้แบบดูเท่ๆก็ได้หรือว่าให้ดูสวยงามหรือว่าให้ดูสะอาดตาหรือว่าจะให้ดูแบบเด่นๆก็ได้ฮะแล้วก็ดวงตาอย่างนะครับประมาณนี้แหละแล้วก็ บทสรุปนะครับวันนี้กิจกรรมหน้าที่การงานก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับวันนี้มีภารกิจอะไรต่างๆนานามีความคืบหน้าไปอย่างดีขึ้นเพียงแต่ว่ามันจะเครียดเรื่องการเดินทางเครียดเรื่องคนรอบข้างเครียดเรื่องของ คนใกล้ตัวสักหน่อยนะช่วงนี้มันมีอะไรที่ทำให้เราวิตกกังวลนะครับแล้วก็มีอะไรให้เราต้องแก้ไขแก้ปัญหาครับงานไม่ใช่ว่ามันง่ายนะวันนี้ค่อนข้างจะ ปัญหาจุกจิกค่อนข้างเยอะนะครับแต่เดี๋ยวสุดท้ายแก้ได้อะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นวันนี้ที่เป็นปัญหาสุดท้ายแก้ได้แต่ช่วงนี้มีความกังวลแปลกๆนะครับหรือว่ารู้สึกแบบไม่ค่อยดีไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวไม่ค่อยสบายใจอะไรสักอย่างนะพยายามอยู่ใกล้กับคนที่คุณแบบอยู่ด้วยแล้วมีความสุขหรืออยู่ด้วยแล้วคุณหรือคุยด้วยแล้วมีความสุขประมาณนี้เนาะโอเคนะฮะแล้วก็ประการต่อมาฮะเรื่องของคนราศีธนูนะครับเสน่ห์คนราศีธนูครับวันนี้เสื้อผ้าเน้นโทน two-tone 2สีหรือว่าอย่างน้อยใช้อะไรที่เป็น two-tone 2สีใช้สีมงคลอย่างน้อย2สีในร่างกายก็ได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ โหงวเฮ้งเด่นบนใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ปากครับวันนี้รอยยิ้มเลยนะครับหรือว่าเรียกว่าทาลิปสติกให้เด่นๆก็ได้หรือว่าใช้หน้ากากที่มันสีโดดเด่นก็ยังได้ใช้สีมงคลก็ยิ่งดีประมาณนี้นะครับแล้วก็บทสรุปนะครับในหน้าที่การงานอะไรก็ตามนะครับในช่วงวันนี้มันเรียกว่ามีอะไรยากๆมันจะง่ายอะไรที่รอคอยอยู่มันจะมีบทสรุปหรืออย่างน้อยมีความคืบหน้าในสิ่งที่รอคอยช่วงนี้อาจจะสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับตัวเราและคนในครอบครัวเราพยายามประคองร่างกายหรือว่าดูแลร่างกายตัวเราและคนใกล้ชิดให้มากๆเลยนะครับใครที่มีลูกมีแฟนมีสัตว์เลี้ยงคุณต้องเตือนเขาแล้วก็ดูแลเขาใกล้ชิดนะครับอันนี้จำเป็นแล้วก็จำเป็นที่สุดด้วยนะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับในช่วงนี้คนราศีธนูครับถ้าตั้งใจทำอะไรนะครับในช่วงนี้ให้รีบทำนะบางคนมีภารกิจที่ต้องทำนะครับในช่วง กลางวันนะหรือบางทีอาจจะมีงานเร่งๆด่วนๆในระดับหนึ่งคุณเร่งเอาตั้งแต่ช่วงชั่วโมงแรกๆเลยพยายามจบงานหรือว่าให้ได้ผลงานเต็มที่ให้ได้ในช่วงครึ่งวันแรกนะครับแล้วครึ่งวันหลังอาจจะมีอะไรที่มันแทรกมันด่วนคุณก็จะได้ไม่ต้องซีเรียสในเกินไปนะครับประมาณนี้เนาะโอเคนะครับครบถ้วนจบแล้วนะขอบคุณที่ติดตามนะครับรวมถึงท่านที่ฟังคลิปนี้กลางคืนครับนอนหลับฝันดีนะฮะส่วนท่านที่ฟังคลิปนี้ในช่วงวันพุธนะครับก็ขอให้คิดทำสิ่งใดขอให้สำเร็จในสิ่งที่เราตั้งใจและต้องการนะครับเป็นกำลังใจเสมอครับสู้ๆ